พรานเฒ่ายอดนักล่า คุณคิดว่าอายุเท่าไหร่ควรจะเลิกเล่นเกม นั่นคือคำถามที่คนทั่วไปมักถามเข้ามาใช่ไหมครับ แต่ตัวเอกในเรื่องนี้ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น เกมเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยเยียวยาชีวิตและหัวใจ หลังจากที่เขาเสียภรรยาคนรักไป เรื่องราวของตัวเอกที่เป็นนายพรานมาตลอดชีวิต และช่วงบั้นปลายยังมาเสียคนรักไปอีก ซึ่งโดยปกติเขาก็เป็นคนเงียบอยู่แล้ว พอเจอเหตุการณ์นั้นทำให้เขากลายเป็นคนที่เงียบขรึมเข้าไปใหญ่ แต่ความบังเอิญไปเจอเครื่องเล่นเกม ก็เลยเอา skill ที่ติดตัวมาใช้ทำให้นี่คือจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณตาไม่ให้เงียบเหงาไปอีกตลอดกาล ถึงแม้จะบอกว่าตัวเอกเล่นเกมแนว shooting มันดูสนุกและ action มากใช่ไหมครับ แต่มันกลับอบอวลไปด้วยความเหงาแบบหม่นๆ แต่ในอีกด้านหนึ่งเราก็รู้สึกว่าตัวละครนี้อยากสลัดความเหงาออกไปให้ได้ สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าคุณตาเล่นเกมเก่งแค่ไหน คือการเล่าในมุมของผู้สูงอายุที่ไม่ทันเทคโนโลยี แต่ก็พยายามอยากจะเรียนรู้มันทำให้เราเข้าใจว่าเขาไม่ได้อยากหยุดตัวเองไว้หรอก แค่โลกหมุนเร็วเกินไป เลยตามความทันสมัยไม่ทันมากกว่า การเล่นเกมก็เหมือนกับการไปพบเจอผู้คนใหม่ๆ ที่ในโลกจริงร่างกายเดินทางไปไม่ไหวแล้ว โลกจริงเราอาจจะเหงา แต่พอเข้าไปเล่นเกมแล้วก็มีเพื่อนๆมากมาย เรามักเจอคำพูดว่ามีแต่เพื่อนในเกม แต่หลังตัวละครในเกมนั้นก็คือคนจริงๆนะ มันก็ไม่ได้ต่างจากการแชททั่วไป แค่มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมา และเรื่องนี้มีช่วงอายุถึง สาม ช่วง ทั้งวัยรุ่น ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าใครๆก็เล่นเกมได้ ไม่มีข้อผูกมัด หรือสิ่งใดๆมาขวางกั้น ผมรู้สึกเลยนะ ว่าอาจารย์ทำการบ้านหาข้อมูลมาดีมาก ก่อนจะทำการเขียนเรื่องนี้ออกมา ถ้าคุณชอบเกมแนวแอคชั่นและเป็นคนอ่านการ์ตูนอยู่ด้วยแล้ว คุณน่าจะชอบเรื่องนี้ได้ไม่ยาก สุดท้ายสิ่งที่เรื่องนี้อยากจะบอก อาจจะไม่ใช่การเล่นเกมจริงจังแค่ไหน แต่อาจจะเป็นการที่ไม่ว่าเราจะทำเรื่องอะไรก็ตาม ต้องจริงจังและทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่ อินกับมันและหลงรักมัน เหมือนกับเรื่องอื่นๆที่คุณทำ